สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ นะครับ พบกับผมบดินทร์ดุกนะครับ
ดิฉันรัชนีมหานิยมค่ะ
ครับ พบกับเราสองคนในรายการ นีโอ วาไรตี้ นะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ
ค่ะ แล้วปีนี้เป็นปีเถาะด้วย 2554
ก็ขอให้ทุกคนที่ดูรายการเรามีโชคดีมีลาภรวยรวยรวยนะครับ
ใช่ ค่ะแล้ววันนี้เรามาที่ไหนคะอาจารย์
วัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดอยุธยานะครับ ซึ่งเห็นบอกว่าเป็นบ้านเกิดของประธานรัฐนี่เองนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจากตรงนี้เราก็จะไปเติมน้ำมันตะเกียง
ค่ะ
แล้วก็ไปห่มผ้าพระด้วยและเห็นบอกคุณรัฐบอกจะพาล่องเรือด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ 9 วัดเลยค่ะไหว้พระ
9วัดเลย
ไหว้พระ 9 วัดค่ะ
ครับ
ไปเลยค่ะ
ครับ
ในภารกิจประจำวันถึงแม้งานจะยุ่งเพียงไหน รัฐก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยตนเอง Bio Advanced Day Cream ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
ผมได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง ถึงแม้ชีวิตของบุคคลที่นี่จะเปลี่ยนแปลงไป แต่สำหรับผมไม่มีความสุขไหนมากไปกว่าการได้หยิบยื่นโอกาสให้กับคนไทยทุกชนชั้น กว่า 10 ปี ครอบครัวนักธุรกิจ New Life เติบโต มั่นคง ด้วยธุรกิจขายตรงแบบเครือข่ายอย่างมากมาย ภายใต้ปณิธานที่ว่า เราจะมุ่งนำคุณภาพชีวิตที่ดี สู่ประชาชน ผมขอสัญญาว่า ผมจะไม่หยุดสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนไทยตราบนานเท่านาน
10 ปี Neo Life เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
นะครับ อันนี้เราก็เติมน้ำมันตะเกียง
ค่ะ เติมน้ำมันตะเกียงเพื่อทำให้ชีวิตของเราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองทุกวันเลยค่ะอาจารย์
ทุกวัน ครับผม แล้วพอไปถึงวันตัวเองเขาบอกให้วนตามอายุเติมตามอายุตัว่
ใช
เองให้เกินไป1วัน
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
นะครับเพราะฉะนั้นคุณรัฐต้องรอผมตรงวันพุธ
<laughs> ค่ะ ท่านผู้ชมนะคะก็สามารถที่จะแบบมาทำบุญที่วัดใหญ่ชัยมงคลได้นะคะ ประวัติศาสตร์เนี่ยโอ้โห มีมานานมากเลยนะคะสร้างตั้งแต่พระเจ้าอู่ทองอะค่ะอาจารย์
ครับ ปีพศ 100
ปีพศ 1900 นะคะ วัดเนี่ยเป็นวัดใหญ่มากๆของอยุธยา
ครับผม นี่นะครับมาถึง
ค่ะ
ไหน พระนอน
โอ้พระนอน
นี่ไงครับเขากำลังห่มกันอยู่เห็นไหมครับ
ค่ะวิธีห่มเขาห่มกันยังไงคะอาจารย์
เดี๋ยวต้องไปศึกษาผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเนี่ย
<laughs> เพิ่งมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่ามาห่มพระนอนเนี่ยเขาให้ห่มตลอดองค์เลย
ครับ ตั้งแต่เท้าท่าน
แล้วก็ใช่ค่ะ
ขึ้นมาถึง ข้างบนเลยถึงไหล่ท่านนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ห้ามบนค่ะ
ห้ามบน
ใช่แต่ขอได้อธิษฐานแล้วขอได้ขอพรได้
อธิษฐานได้ไหม อธิษฐานขอพรได้ สำหรับวันนี้ภารกิจที่วัดนี้นะครับ
วัดใหญ่ชัยมงคลค่ะ
วัดใหญ่ชัยมงคลก็เสร็จสิ้นนะครับแต่ภารกิจของเราทั้งทริปเนี่ยยังไม่เสร็จนะครับ
ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะเพราะว่าเราจะต้องไหว้พระ9วัดค่ะ
ครับ เราสัญญากับท่านผู้ชมว่า ใช่
ตอนนี้เพิ่งได้แค่1วัดเองอ่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปลงเรือที่ไหนครับ
วัดพนัญเชิงค่ะ
ครับผม สวยงามมากเลยนะครับ
โอ้โหใช
ยัง่มีกลิ่นอายของวัฒนธรรมจีนผสมกับไทยอยู่เลย
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วองค์พระใหญ่มาก
วัดพนัญเชิงหลวงพ่อโตเนี่ยเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลย
ๆครับ อยุธยาเลย อืม
เพราะว่าเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆด้วยใครขออะไรก็จะได้สิ่งนั้นด้วย
ก็ ครับ ก็เป็นบุญตาเป็นบุญของผมนะ
ค่ะ
ได้มากราบนมัสการท่าน
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปลงเรือกันอีก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับพาท่านผู้ชมล่องเรือไปดูวัดต่างๆที่อยู่ในเขตอยุธยานี่แหละ
ใช่ อยุธยาที่วัดสวยๆเยอะมาก
เยอะมากประวัติศาสตร์เยอะด้วย
แล้วก็ที่เราเห็นนี่ก็คือวัดนางกุยค่ะ
นะครับ ครับ ผมได้ข่าวว่าที่นี่นะครับหลวงพ่อใจดีมากอัธยาศัยดี
อาจารย์ ใช่ค่ะ
นะครับ
ใช่หลวงพ่อ
เพราะว่า
เพราะว่าหลวงพ่ออะไรคะ
<laughs> หลวงพ่อยิ้ม
<laughs> หลวงพ่อยิ้มนะคะยิ้มอยู่ตลอดเวลาเลยเป็นพระไม้สักนะคะ
เห็นบอกว่าเป็นพระไม้สัก
ใช่ค่ะลอยน้ำมาด้วย
นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นวัด
เพื่อลูกเพื่อหลาน
เดี๋ยวดูเดี๋ยวเราลุ้นกันว่าเป็นวัดอะไรนะคะ
ครับ
<laughs> วัดขุนพรหมค่ะท่านผู้ชม
วัดขุนพรหม
วัดขุนพรหมนะคะแต่ตอนนี้4วัดแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ นี่
<laughs> ค่ะ
เนี่ยวิถีชีวิตเขายังใช้เรืออยู่นะครับว่าข้ามเอามอเตอร์ไซค์ข้ามน้ำก็ยังลง้เรืออยู่เนี่ยนะครับ
ใช่ โอ เพราะว่าสมัยก่อนอยุธยาก็จระเข้เยอะค่ะ
ครับเดี๋ยวนี้ไม่เหลือละ
ไม่เหลือละ
กลายเป็นกระเป๋าหมดแล้ว
เป่าแบรนด์เนม
แบรนด์เนมด้วย